กรุงธนบุรี FC เราพร้อมสู้และมุ่งไป ไปสู่ฝันนั้นยิ่งใหญ่ จะคว้ามาเป็นของเรา ขอใจทุกหนึ่งแรงส่องแสงเป็นกำลัง ส่งต่อผ่านใจถึงใจสู่ทางแห่งความฝัน ฝันจะยิ่งใหญ่อยู่เสียดฟ้าสักเพียงไหน จะปีนขึ้นไปประกาศไว้ ให้โลกรู้ กรุงธนบุรี FC เราพร้อม
ตัวนี้นะครับ
ก็เป็นผู้เล่น ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ ตำแหน่งฮาล์ฟรับแล้วก็ฮาล์ฟรุกนะครับ ทั้ง3คนก็เป็นนักกีฬาที่ยังอายุน้อยอยู่นะครับแล้วก็ยังมีไฟในการพัฒนาตัวเองแล้วก็ ความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จนะครับ
ครับผม มองการเสริมทีมตอนนี้ของกรุงธนบุรี FC ยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้เท่าที่เราได้เนี่ย ถ้าจะเสริมมาเพิ่มเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นความต้องการมากเหมือนแต่ก่อนละเพราะว่าตำแหน่งที่ได้มาก็เกือบครบแล้ว แล้วก็น้องๆที่เข้ามาในทีมเนี่ยก็ เริ่มปรับตัวเข้าหากันแล้วก็ เล่นด้วยกันได้ดีนะครับ
ครับผมผลงานการอุ่นเครื่อง ในตลอดช่วง pre-season ที่ผ่านมาครับมีอะไรต้องปรับปรุงหรือว่าพอใจตรงไหนมากน้อยแค่ไหนครับ
พอใจพวกเขาในส่วนของพัฒนาการ แมตช์แรกๆเนี่ย ย้อนไปเมื่อ2 เดือน เดือนครึ่งที่ผ่านมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นะความเป็นทีมแล้วก็การ เล่นด้วยกันเนี่ยยังยากอยู่ นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีพัฒนาการที่ดีนะครับโดยเฉพาะบอลสั้น แล้วก็การเล่นตามระบบ ก็ทำได้ดีนะครับก็ช่วงหลังๆก็เริ่มจะชนะแล้วก็เริ่มจะควบคุม ระบบการเล่นของทีมได้ดีนะครับ